โอ๊ยโอ๊ะโอ๊ะ อุ้ย
นิสัยไม่ดีเลย นี่เหรอจะเป็นนางนพมาศได้อะ
ฮะกระโดดน้ำอะแก ไม่เอาอะแกขนตาพวกเราต้องหลุดแน่เลยอะ
นั่นน่ะสิแก ก็ทำไปถึงหน้ากติกาเขาทำยังไงก็ทำไปถึงหน้า
เงียบไปเถอะนะเด็กเส้นเธอก็รู้อยู่แล้วว่าเธอต้องชนะแน่นอน
ก็แค่ทำตามกติกาผิดตรงไหนหรอ
นี่ เธอก็เป็นเด็กเส้นไม่ใช่หรอ แน่นอนเด็กเส้นก็ต้องชนะอยู่แล้วสิ
หนูไม่ทะเลาะกันค่ะไม่ทะเลาะกันค่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องยุ่ง
อ้าวเฮ้ย
โอเคครับดีครับดีครับ ชิดนิดนึงครับชิดนิดนึงครับผม เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
แกวันนี้ฉันสวยยัง
สวยแล้วแกเพียบพร้อมมากเลย ฉันนะแกเป็นไงบ้าง
สวยทุกวันอะ
โอเค thank you แก
โอ้ยสวยแค่นั้นอย่ามาพูดเลย นี่
นี่พวกเธอทะเลาะกันจนเริ่มประกวดจนจบประกวดเลยเหรอเนี่ย
แหมไม่ต้องพูดเด็กเส้น
สวัสดียังคะพอดีร้อนนะคะอยากเข้าไปในวิลล่าแล้วอะ
โอเคครับเรียบร้อยครับตามสบายครับ
เดี๋ยวร้อนมาก
ใช่ครับ
ไปแก เฮ้ย พี่ดาไปยืนตรงนั้นน่ะมายืนใกล้ๆสิ
ก็เนี่ยสองคนเนี้ย แซงคิวเดินตาม มา
เดินช้าเอง
โอ้ยอย่าผลักฉันสิ
แกเพื่อนกันพูดกัน
โอเค
ยินดีต้อนรับสาวงามนางนพมาศสำหรับปีนี้เข้าสู่วิลล่าที่ภูเก็ตนะครับ
สวยครับสวย เลิศครับเลิศ
แต่วันนี้ไม่ได้เป็นการประกวดชุดว่ายน้ำเพียงอย่างเดียวนะครับ
แล้วมีอะไรบ้างคะ
สาวงามทุกท่านจะต้องออกแบบชุดว่ายน้ำด้วยตัวเอง
แก ออกแบบแบบคาร์ลี่เจนเนอร์เลย
ได้แก
ตัวเซีเคต้องมาแล้ว
ได้เลย
พวกเราต้องชนะใช่
มา เอาพอ
พวกเราต้องชนะ
เอาแล้วใช้อะไรในการทำชุดว่ายน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ ทางเราก็จะมี ผ้าปาเต้
มันเป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตไงล่ะแก
ฉันรู้แล้วอย่าเนาะ
ใช่
ได้ยินข่าวว่าแกเป็นคนหาดใหญ่อะจะรู้ได้ไง
ใช่ เพราะฉันไม่รู้
เดี๋ยวเราจะแจกให้คนละผืนนะครับ
Okay.
คนแรก โอเครับกันทุกคนแล้วนะครับ
แกฉันได้สีม่วงพอดีเลยฉันชอบ
ฉันได้สีชมพูแก
น่ารักแกหวาน
สวยเนาะสีชมพู
เฮ้ยมันแย่งอ่ะ
แย่งกับสแก
ยิ่งกลับไปเลย
ไม่เป็นไร เขาไม่ได้ดูที่สีหรอก คนก็สวย ใส่อะไรก็สวยเนาะ
แกเราต้องสู้ตายนะอย่าไปยอมมัน
พี่ยันยอมหรอก
เชิญเหล่าสาวงาม ที่ห้องพักเลยครับ
รีบไปแกไปแก
อะไรอ่ะ
อย่าแก
โอ๊ยออกออกพี่ดาโอเคไหม
โอเคโอเค
ไปโอเค
สวยเนาะ
สวยสวยเนี่ย โอ๊ยโอ๊ะโอ๊ะ อุ้ย
นิสัยไม่ดีเลย นี่เหรอ จะเป็นนางนพมาศได้
อ่ะ นี่สาวๆ นี่คือซองกติกานะ
Okay.
เดี๋ยวศึกษาดูให้ดีแล้วกัน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้ย ค่ะ
กติกาในการออกแบบชุดว่ายน้ำก็คือ ทุกคนจะต้องออกแบบชุดว่ายน้ำของตัวเอง โดยใช้ผ้าคนละหนึ่งผืน หลังจากนั้นจะต้องเดินแบบบนเวทีเพื่อเก็บคะแนน และคะแนนพิเศษในรอบชุดว่ายน้ำก็ขึ้นอยู่กับกระบวนท่าในการ ฮะกระโดดน้ำอะแก
อ้าว
ไม่นะ
โดดน้ำอ่ะ
ไม่เอาอะแกขนตาพวกเราต้องหลุดแน่เลยอ่ะ
นั่นน่ะสิแก ก็ทำไปถึงหน้ากติกาเขาทำยังไงก็ทำไปถึงหน้า
เงียบไปเถอะนะเด็กเส้น เธอก็รู้อยู่แล้วว่าเธอต้องชนะแน่นอน
ก็แค่ทำตามกติกาผิดตรงไหนหรอ
นี่ เธอก็เป็นเด็กเส้นไม่ใช่หรอ แน่นอนเด็กเส้นก็ต้องชนะอยู่แล้วสิ
หนูไม่ทะเลาะกันค่ะไม่ทะเลาะกันค่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องยุ่ง นี่มันเพื่อนฉัน
ใจเย็นก่อนนะทุกคน เนี่ยเรายังมีเวลา1 ชั่วโมงก่อนการแข่งขันเพราะฉะนั้นจะให้สาวๆออกไปรีแลกซ์กันข้างนอกก่อนจะได้ใจเย็นๆลงนะ โอเคไหม
โอเค
แล้วมีกิจกรรมอะไรให้พวกเราทำบ้างคะ
ไม่ต้องกังวลนะข้างนอกอ่ะมีจักรยานให้สาวๆปั่นกันอย่างสนุกสนานเลย
อุ้ย
ไปเปียงดีใจมากเลยอ่ะ
แกไปเลยไป
ไป ไปสิ ครับครับครับ
มานี่แก
ไปปั่นจักรยานเล่นตามภาษาคนสวยกันดีกว่าแก
โอเคไปแก
คิดสวยจริงเหรอ
สวยสิ
ของฉันแค่ขยับไปด้านหน้าก็ได้แล้วจ้ะไม่ต้องออกแรงไปถีบขนาดนั้น
ลองด่าฉันเหรอ
เปล่าพวกคนบางคนเนาะ ไปกระตั้น
ไป
ขับไม่สวยๆไปเลย ระวังนะคนขับไม่ทัน
ดีๆนะแก
หนักเหมือนกันนะเนี่ย
หมายถึงเราเหรอ
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้โห โคตรมาเลยอะแก
หนักอ่ะ กล้ามขาขึ้นแน่แกวันนี้ชนะ
สู้นะ
ว้าวอุ้ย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 
ว้าว ไม่มีอะไร โอ้ยพี่
แกทำตัวเบาๆหน่อยได้ปะ
ก็คนมันหนักอะช่วยไม่ได้
ทำตัวเบาๆหน่อยดิ
เอา บัวพี่หน้า เรามาแข่งจักรยานกันปะ
เอาปะล่ะกล้าปะล่ะ
คนอย่างฉันอะไม่กลัวหรอกจริงไหมพี่นา
แน่นอน
แล้วเธอล่ะกล้าปะแพร
แน่อยู่แล้ว ฉันจะพิสูจน์ว่าฉันไม่ใช่เด็กเส้น
งั้นถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
ไปไป
ไปตัน พวกเราชนะแล้ว
ใช่แกพวกเราชนะแล้ว โอ้ย
ชนะแล้ว เอาไตตัน จักรยานเป็นไรไหมอ่ะ
ไอ้
โอ้ยแพงด้วยนะเนี่ย
ห่วงฉันสิห่วงจักรยานห่วงฉัน
อ๋อขอโทษขอโทษนะเอา
ห่วงฉัน โอ้ย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเร็วๆโอ้ยตายตายตายเอาเดี๋ยวจักรยานออกก่อนก็ได้
โอ้ย
ลูกแม่ลูกแม่ไปเลยไปดีกว่าไป
โอ้ยแก มาช่วยฉันสิ โอ้ย
สนมหน้า
เฮ้ย มันได้เวลาแล้วอ่ะ
โอ๊ยจริงด้วยอ่ะ รีบไปเถอะพวกเรา
เราต้องรีบกลับก่อนไม่งั้นจะไม่ทัน
ได้ได้ได้
ปล่อยพวกมันสายปะ
โอเค
โอ้ย
รีบไปดีกว่า Let's go.
ไปไปเลย
โอ้ยเจ็บฉันไม่ยอมฉัน
ตันมาเร็วมาเร็วตันมาเร็ว
ล้มแล้วฉันก็ดื้อฉันก็ดื้อ ฉันจะดื้อ